สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของโจโกเมส นักเตะลิเวอร์พูลกันนะคะ คนที่แบบได้รับฉายาว่าเป็นมนุษย์เป็ดของทีมเลย
ครับ สวัสดีครับ ก็คือเล่นได้สารพัดตำแหน่งจริง ๆ นะครับสำหรับโกเมส
ใช่ค่ะ เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้งบทความ บทวิเคราะห์เอ่อฟอร์มล่าสุด อาการบาดเจ็บ แล้วก็แน่นอนข่าวลือย้ายทีมที่กำลังมาแรงเลย
อืม ครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่า จริง ๆ แล้วคุณค่าของโกเมสกับลิเวอร์พูลคืออะไร บทบาทเขาเป็นยังไง แล้วอนาคตเนี่ยจะไปทางไหนกันแน่ ทำไมอยู่ ๆ ถึงกลายเป็นที่สนใจขึ้นมาได้ขนาดนี้
ครับ น่าสนใจมาก
เริ่มจากความสามารถเขาก่อนเลยเนาะ นอกจากเซนเตอร์แบ็กที่เป็นตำแหน่งหลักแล้วเนี่ย ก็เล่นได้ทั้งแบ็กขวาแบ็กซ้าย
ครับ
แถมยังเป็นแบบ inverted fullback ได้ด้วย คือหุบเข้าใน แล้วก็ล่าสุดก็เห็นไปยืนเป็นกองหลังตัวรับหมายเลข หก อีก
ใช่ครับ แฟนๆ เกม เอฟ เอ็ม นี่คุ้นเลย ดี แอล อาร์ ซี ดี เอ็ม ซี เล่นได้ทั่วแนวรับจริงๆ
ครบเครื่องมาก
แต่ประเด็นคือ แม้จะเล่นได้หลายตำแหน่งนะ เอ่อโกเมสก็ไม่ได้มีทักษะเฉพาะทางที่แบบโดดเด่นมากๆ ในแต่ละจุด ถ้าเทียบกับเพื่อนร่วมทีม
อ๋อ หมายถึงว่า
ครับ ไม่ได้เปิดบอลแม่นเหมือนเทรนต์ไม่ได้ครอสโหดๆแบบร็อบโบ หรือไม่ได้ตัดเกมดุเท่าเอนโดอะไรแบบนั้น
เข้าใจค่ะ
แต่สิ่งที่เขามีเนี่ยคือพื้นฐานการเล่นที่แน่นมากๆนะครับ ทัศนคติก็ดีเยี่ยม เป็นมืออาชีพ แล้วก็เข้าใจเกมสูงมาก อันนี้สำคัญเลยที่ทำให้ปรับตัวได้ตลอด
แบบนี้ก็นึกถึงเจมส์มิลเนอร์เลยนะคะ มีความคล้ายกันเรื่องความสารพัดประโยชน์ เป็นคนที่ทีมอาจจะขาดไม่ได้ แม้ไม่มีตำแหน่งประจำ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก โดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมา ตอนที่ลิเวอร์พูลเจอปัญหานักเตะเจ็บเยอะๆเนี่ย โกเมสกลายเป็นคนสำคัญเลยนะ
อือหือ
ลงเล่นไปตั้ง สามสิบเจ็ด นัด เกือบจะเท่าสถิติสูงสุดของตัวเองที่เคยทำไว้ สี่สิบสาม นัดตอนฤดูกาล สองพันสิบเก้า-ยี่สิบ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เยอร์เกนคลอปนี่ไว้ใจมาก ส่งลงตลอดเป็นตัวเลือกลำดับแรก ๆ เลยเวลาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แต่ก็มีเรื่องน่าทึ่งปนตลกนิด ๆ นะคะ คือลงเล่นให้ทีมไปเยอะมาก เกิน สองร้อย นัดแล้วเนี่ยแหละ บางข้อมูลบอก สองร้อยยี่สิบสี่ บางที่ สองร้อยสี่สิบแปด
ครับ
สำคัญกับทีมขนาดนี้ แต่เชื่อไหมคะว่าโจโกเมสยังยิงประตูแรกให้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลย
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นมีมในหมู่แฟนบอลเลย
ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่พอเขาได้บอลหน้าโกลเมื่อไหร่ แฟน ๆ จะตะโกน ชูเตอร์เตอร์ยิงงงงงกันลั่นเลย
<laughs> จริงครับ ก็อยากให้ยิงได้สักที
แต่เส้นทางของเขากว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ย้ายมาจากชาลตันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า
ครับ นานมากแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่าตัวตอนนั้นแค่ สามจุดห้า ล้านปอนด์เอง สมัยเบรนแดน โรเจอร์ส ซึ่งก็คือเป็นคนเดียวในทีมชุดปัจจุบันเลยที่อยู่มาก่อนยุคคล็อป
นั่นสิครับ อยู่มานานจริง ๆ แล้วก็ต้องเจอการแข่งขันแย่งตำแหน่งแบบโหดมาตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ ทั้งกับลอฟเลน มาติป ฟานไดโกนาเต้ในตำแหน่งเซนเตอร์ หรือแม้แต่ฟูลแบ็กก็เจอเทรนต์กับร็อบโบ
ครับ แล้วที่หนักสุดๆเลยผมว่าเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บ
อ่า ใช่เลยค่ะ
เจ็บรุนแรงที่หัวเข่านี่สองครั้งใหญ่ ๆ เลยนะ ครั้งแรกนี่เอ็นไขว้หน้าหรือ เอ ซี แอล ฉีกไปเลยตอนปี สองพันสิบห้า คล็อปเพิ่งมาไม่นาน
โห
ครับ แล้วก็มาเจ็บหนักที่เข่าอีกรอบ ปลายปี สองพันยี่สิบ อันนั้นก็พักยาวเหมือนกัน
กลับมาก็ใช่ว่าจะง่ายเลยนะคะ เคยโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มจนมีฉายาโกเหม่อด้วย
ใช่ใช่มีช่วงนั้น แต่เขาก็สู้กลับมาได้ตลอดนะ คือใจสู้มาก ล่าสุดก็เพิ่งเจ็บแฮมสตริงไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า
อืม ก็สู้จริง ๆ ค่ะ
ทีนี้ไอ้ความไม่แน่นอนเรื่องอนาคตมันก็เริ่มชัดขึ้นมาอีกรอบ ตอนช่วงสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวว่าโกเมสไม่ได้เดินทางไปกับทีมในนัดเปิดสนามเจออิปสวิช
เอาเลยคะ
ครับ ก็มีรายงานออกมาว่า เขากำลังพิจารณาอนาคตตัวเองอยู่ เพราะอยากได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอ ในตำแหน่งที่ถนัดที่สุดคือเซนเตอร์แบ็ก
อ๋อ ก็เข้าใจได้นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วด้วย ก็เป็นช่วงพีคพอดี
ครับ ช่วงสำคัญเลย
แล้วทีมที่สนใจนี่มีใครบ้างคะ เห็นข่าวเยอะเหมือนกัน
ก็มีนิวคาสเซิลนี่เคยมีข่าวมานานแล้ว ตั้งแต่ตอนดิวกอร์ดอน
ใช่ใช่ เหมือนตอนนั้นประเมินค่าตัวโกเมสไว้สูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เลย
ครับ แล้วก็มีแอสตันวิลล่าฟูแล่มเชลซีเอ่อหรือแม้แต่ไบเ i ร์นมิวนิกก็มีข่าวว่าจับตาดูอยู่เหมือนกัน
โห ทีมใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วค่าตัวนี่ประเมินกันเท่าไหร่คะตอนนี้
ก็มีหลายกระแสครับ บางแหล่งก็ยังบอกแถวแถว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ บางแหล่งก็บอกว่าน่าจะเริ่มต้นที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ ล้านปอนด์
อืม ราคาก็ยังดีอยู่
ครับ แต่จุดยืนของลิเวอร์พูลตามข่าวเนี่ย คือไม่ได้อยากขายนะ ไม่ได้กดดันให้ย้าย แต่ถ้ามีข้อเสนอที่มันเหมาะสมจริง ๆ เข้ามา ก็คงพร้อมพิจารณา
ก็คือเปิดกว้างประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ เพราะสัญญาก็มีถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่าเหนื่อยก็ราวๆ แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็อยู่ที่ตัวนักเตะกับข้อเสนอแล้วล่ะครับทีนี้
แต่ถึงจะมีข่าวแบบเนี้ยตัวโกเมสเองก็เคยให้สัมภาษณ์ แสดงความรักกับสโมสรมาก ๆ เลยนะคะ เคยบอกว่าในสายตาผมลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลก
ครับจำได้จำได้
แล้วก็บอกว่าดีใจที่ได้อยู่ต่อเพราะเกือบย้ายเมื่อซัมเมอร์ก่อนนู้น รู้สึกโชคดีที่อยู่มาเกือบ สิบ ปี แล้วก็พร้อมปรับตัวกับผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เน่สล็อต คือดูมุ่งมั่นเป็นมืออาชีพมาก ๆ พร้อมเสมอถ้าได้รับโอกาส
ครับ ซึ่งการที่เขากลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้อีกครั้งเนี่ย มันก็สะท้อนคุณภาพของเขาจริง ๆ นะ แม้บทบาทในสโมสรอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักเป๊ะๆในตำแหน่งเดียว
นั่นสิคะ
เป็นการการันตีคุณภาพ
สรุปแล้วโจโกเมสก็คือนักเตะที่มีคุณค่าในแบบฉบับของตัวเองจริง ๆ นะครับ เป็นมนุษย์เป็ดที่พิสูจน์ตัวเองมาตลอดว่ามีประโยชน์มาก โดยเฉพาะในยามวิกฤต ก้าวข้ามอุปสรรคมาได้เยอะ
ค่ะ อนาคตก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าจะเลือกอะไรระหว่างการลงเล่นสม่ำเสมอในตำแหน่งที่ชอบ กับความผูกพันกับสโมสรบวกกับมูลค่าในตลาดที่ก็ยังน่าสนใจอยู่
เรื่องราวของโกเมสเนี่ยก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันชวนให้คิดต่อไปอีกว่า เออนอกเหนือเรื่องย้ายทีมแล้วเนี่ย คุณค่าของความสามารถในการปรับตัว ความมุ่งมั่น ความเป็นมืออาชีพแบบเขาเนี่ย มันสำคัญแค่ไหนในฟุตบอลระดับสูงถึงแม้จะไม่ได้เป็นดาวเด่นแบบมี skill เฉพาะทางจะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย
ๆแล้วทีมฟุตบอลยุคนี้ควรจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างผู้เล่นที่เป็น specialist กับผู้เล่นสารพัดประโยชน์แบบโจโกเมส ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันนะคะ
ความสัมพันธ์กับแฟนบอลและการขาดประตู โกเมส ยังไม่เคยทำประตูในระดับอาชีพให้กับลิเวอร์พูล หรือแม้แต่ที่ชาร์ลตัน แม้จะลงสนามไปหลายร้อยนัดประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนบอลและกลายเป็นเรื่องตลกขบขันในบางครั้ง ลิเวอร์พูลยังต้องทำประตูให้โจโกเมสอีกหลายลูกกว่าจะชนะลีก เจอร์เก้นคล็อปเคยขอร้องแฟนบอลให้หยุดกดดันโกเมส เรื่องการยิงประตูโดยเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาเขาก็จะทำได้เอง เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลขอร้องสาวก เดอะคอปอย่าพยายามกระตุ้นโจโกเมส ให้ยิงประตู บทบาทภายใต้อาเน่สล็อต การมาถึงของอาเน่สล็อต ในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่ ได้รับการกล่าว ถึงในแง่ที่ว่าโกเมสเชื่อว่าเขาจะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างไรก็ตามบางแหล่งตั้งคำถามว่า เขาจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ หรือไม่ข้อเท็จจริงที่สำคัญ โจโกเมสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว สามจุดห้า ล้านปอนด์เขาได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วมากกว่า สองร้อย นัด ในทุกรายการและมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นัดในพรีเมียร์ลีกเขายังไม่เคยทำประตูในระดับอาชีพเขาได้รับค่าเหนื่อยประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์รายการสำคัญสำคัญหลายรายการรวมถึงพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพและลีกคัพโดยสรุปโจโกเมสเป็นนักเตะที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อลิเวอร์พูล เนื่องจากความสามารถในการเล่นในหลายตำแหน่งแม้ว่าจะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีม และความท้าทายจากอาการบาดเจ็บเขาแสดงความปรารถนาที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป และทำงานภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ อนาคตของเขาที่แอนฟิลด์ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับบทบาทของเขาในทีมและข้อเสนอที่เข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ